นายท่านขอรับ คืนนี้นายท่านต้องไปเข้าเวรนะขอรับ เพราะนายท่านอู้มาหลายคืนแล้ว
รู้ว่ายองกลัวผียังจะให้ทำงานตอนกลางคืนโหดร้าย บรรยากาศมันดูวิเวกวังเวงจังวะเฮ้ยแล้วมันตัวอะไรมันจะโผล่ออกมาหายองเลยอะ แล้วมาเอายองมาเข้าเวรมาให้ยองอยู่คนเดียวเนี่ยกลัว ว่าแต่ยองนั่งอยู่กับใครวะเฮ้ยป้าเป็นใครวะเนี่ย เออป้าแกนั่งนิ่งมาตั้งนานแล้วป้าเป็นคนเปล่าวะ แล้วยองนั่งอยู่กับใครเนี่ย นั่งนานแล้วเนี่ยป้าก็ไม่ขยับเลยใครก็ได้ปล่อยยองทีเบื่อ ฟ้าสว่างครับทุกคนเดี๋ยวยองจะล้างแค้นยองจะล้างแค้นที่มันให้ยองไปนั่งเข้าเวรอยู่ทั้งคืนมันก็รู้ว่ายองกลัวผีมันยังให้ยองไปเข้าเวรต่อกลางคืนเดี๋ยวมาดูกันว่ายองจะล้างแค้นยังไงยองมีวิธีของยองรอดูได้เลยเดี๋ยวสนุก เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ชอบนักใช่ไหมรองเท้าสีชมพูแอดด้าสีชมพูมาดูกันแอดด้ากับเขี้ยวยองใครเก่ากว่ากันมันจะแทงขาดเลยมันไส้ชอบใช้งานอย่างทารุณบอกว่ากลัวผีกลัวผีให้ไปเข้าเวรตอนคืนเฮ้ยทำไมอย่าเข้ามานะเว้ย
เอามานี่บอกไว้เอามาลำยอง
อย่าเข้ามานะเว้ยเข้ามาแอดด้าขาดบอกเลยเข้ามาตัวประกันขาด เห็นไหมสะบัดอย่าจะสะบัดให้มันขาดไปเลยอย่าเข้ามาบอกว่าอย่าเข้ามาวิ่งตามอีก
ลำยองเอามาเอาคืนมาเลยเฮ้ย ดูมันดูมันทำ
เข้ามานะเว้ยเตือนแล้วนะ แอดด้ามันจะเหนียวฟันลำยองได้ไง ยังอีกยังอีกยังไล่อีกเดี๋ยวรู้สึกเดี๋ยวรู้สะบัดอย่าสะบัดให้มันหลุดเลยอย่าสะบัดอย่าเข้ามานะเว้ยเข้ามาเสร็จแน่ เดี๋ยวได้ซื้อรองเท้าใหม่บอกเลยไม่รู้จักลำยองซะแล้ว
ไม่รู้จักลำยองเหรอเอานี่เลยนายท่านลำยองรู้จักนี่ไหม รู้จักไหมนายท่านเนี่ยดู
อะไรดูอะไร
เนี่ยรู้จักไหมเนี่ย
เฮ้ยไม้เอามาทำไม เฮ้ยรอบนี้เอาอาวุธมาเลยเหรอถึงขั้นเอาอาวุธมาเลยเหรอเก่งจริงตีสิตี
เอามานี่เลยรองเท้าอ่ะนะ เดี๋ยวอดข้าวเย็นเนี่ยวันเนี้ย
เฮ้ย โหดร้ายนิดหน่อยก็ตีนิดหน่อยก็ทำร้ายร่างกายรองเท้าคู่เดียวเอง เอาไปเลยเอาคืนไปเลย
คืนอยู่แล้วรองเท้าต้องคืนอยู่แล้ว